เอา สรุปใครอยู่ในกระจกลูก เต็ง เต็ง มันเดินเข้าไปหลังกระจกไปหาแมวอีกตัวหนึ่ง <laughs> เอา แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะลูก ฮะ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ เอาไม่สนใจแล้ว <laughs> เมื่อกี้มองตัวเองในกระจก แล้วก็สงสัยว่าใครอยู่ในกระจกนะครับแล้วก็เดินอ้อมกลับไปจะไปหาแมวอีกตัวหนึ่ง <laughs> ไหนหาเจอไหมแมวอีกตัวหนึ่งเนี่ย เจอไหมเจอแมวอีกตัวหนึ่งไหม งงเอางง เอา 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 ไหนอะ แมวตัวที่อยู่ในกระจกอยู่ไหนอะ เอา <laughs> หมาน้อย